มาสู่คอนสารนี่ทางสวนกัน
อืม
เออ
นั่นแหละยังเป็นตาย่านเนาะ
สวนกันบนภูเขานะย่า
สวนกันบนภูเขานะ
ป้า
แล้วมันเป็นอย่างนี้นะย่านี่
แต่ ตอนตอนขามาเนี่ย
เออ เออบอก
ขามาจากจากนู่นน่ะ เราลงเขา
อ่า
อืม
แต่ถ้าขากลับเรา
ไต่
ปีน
ปีนอย่าง
เขา
ไต่เขา
เดียว โอ
ข่อยก็ไปของข่อยสี่สิบห้าสิบหกสิบ
้ อ่า
ผู้ใดฟ้าวมึงก็แซง
เออ
กูบ่สน
เออ
เออ
กูไปในรูปแบบของกูอะ
อ่า
อ่าเรื่อย
จังใดกูก็ถึงอยู่แล้วติ
เขาไปเรื่อยๆเขาบ่ได้ฟ้าว
ๆอ่า
อ่าโอ
มันบอก
้
ยังไงก็ถึงติ
ลูกสาวใช่ไหม เพื่อมูเนาะเหมือนเหมือนชีวิตมันถอยหลังนะย่าชิเขาขับรถ
อืม อืม
อืม
เฮ้ย มึงเดินให้ถ้ามึงจะขับรถแบบนี้ <laughs> ทำไมอ่ะ
เออ
เอากูชินแล้วกูไปของกูเรื่อย มันมาขี่รถน้ำเฮานะ
วัยรุ่นเขาใจร้อน
อ่า
เออ
เออ
เฮ้ย มึงช้าเกินไปป่ะนี่มันถามข่อย
อ่า
ช้าอะไรกูก็ไปของกูแบบเนี้ย
สิ
อ่า
ยางไปเอาหมวก
เอาวางสิ มึงโอ้ถ้ามึงจะขับแบบนี้มึงเดินเถอะวาง
อ่า สี่สิบห้าสิบนี่ละติ
อุ๊ยแมนความเขาหันตัว
ก็เลยว่าขนาดนั้นเหรอ มึงความรู้สึกเออนะนี่
อืม
แบบเขาชินล่ะนะ
อืม อ่าเฮาขับบ่ไหวเนาะ
บ่ขับไวบ่เกินร้อยตำรวจไม่ได้กินเขาหรอกเรื่องความเร็วอะ
<laughs> บ่ได้กินเลยนะ
แต่ถ้าฟอร์ดน่ะใช่
อ่า
คันฟอร์ดน่ะที่ปิกอัพน่ะ
อืม
โอ้ปุตั้งใหม่อีกบ่นี่
จะมาเจออยู่ตรงออกจากอุดรนะพี่เสือที่มันมันทางแบบหืมเนาะ
บ่แล้ว ยังไม่ได้
มันก็
อืม
ตำ
เหยียบเอาเหยียบเอาแล้วมันสอง
กำลังสิตำใหม่
จืดเบิดเลย
เลนน่ะ
อืม
อ่าแต่ว่าอันนี้มันอันนี้มันต้องอันนี้ต้องซ่าเนาะอันนี้เนาะ
เจอตลอดใบสั่งน่ะ
ตักผลึกผลือ
รถนี้เนาะ
เฮ้ไปขับฟอร์ดกับซ่าตอนนี้
บ่
ตามวัยบ่
เออ
ย่านย่านเป็นสั้นน่ะตามวัย
อืม
ดีแล้วเจ้าขับรถเป็น
ขับขับกับเขาก็บ่ได้เบิ่งไม้ดอกจนหมู่มันทักนี่แหละเขาจังไปเบิ่ง
อืม
โอ้ยมึงก็เหยียบเหยียบ
ขับขับรถเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ที่โอ้ บ้านถึงยี่สิบ
โอ้สมพอเจ้ายังไปได้
ข่อยใจ
เออใจเนาะ
อืม
ข่อยอยากเป็น
ใจ
อืม
ผัวก็บ่ยอมหันให้ได้ที่แรกกัน มันขับยังไงวะรถข่อยก็นั่งเบิ่งมันเข้าเกียร์มันก็เหยียบเข้าเกียร์เออสังเกต
แอบสังเกตอ่ะ
สังเกตเอาเออเออ
บาดนี้มันละว่าขับมอเตอร์ไซค์มีคลัตช์เป็นไหมมันสั่นเป็นเขาว่า
อ่าอ่า
นั่นแหละขับเหมือนกันแค่ผิดตีนกับมือสั่นว้าย
อ่า
ข่อยก็ถอยอยู่ในหมู่บ้านไฟหน้าท้ายแตกกันชนกันชนมุน
<laughs>
เป็น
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 โอ้แบบนั้นเนาะ ค่อยขับเป็นอยูรถเก๋นะ
อ่าเขาสอน
มอเตอร์ไซค์นะแต่รถยนต์
เขาสิสอนข่อยแค่ว่าจั่งซี้ เราขับรถไม่เก่งไม่ชำนาญ
อืม
ให้เราขับเลนซ้ายตีซ้ายตลอด
อืม
แล้วก็ไปตามของเราใครรีบใครก็ให้เขาแซงไป
อืม
อืม
เนาะเรียนซ้ายตลอดเนาะ
เลนซ้ายตลอด
เลี้ยวซ้ายคือ
นอกจาก
เออ
ขับช้าไงย่า
เขาสิอยากแซง
อ่า
อยากแซงมอเตอร์ไซค์จักรยานนั่นสิ ลินเนี่ย
อ่า
อ้าวทำไมเมื่อก่อนเป็นคนที่ไหนอ่ะ
ใหญ่
อ้าวพี่คนสว่างเนี่ย
อ่า
เอ้า
คนสว่างได้เราคนบ้านเฮา
เสือเพิ่งรู้
เอาก็ถึงว่ามาตั้งแต่เย็นวานนี้ก็นอนบ้านคืนนึง
โอ้เขารู้ตั้งนานแล้ว
อ๋
อืม
อยู่ไหนนะ
เราไปเอาผัว
สว่างแดนดิน
เอาอยู่นี่
บ้านเกิดเมืองนอนค่อยนี่เออ
เอา
เราอยู่นี่
อยู่สว่างแดนดิน
สว่าง
แล้วไปอยู่พุ่นน่ะไปอยู่กับไป
ไปอยู่กับใคร
บ้านแฟนบ่
ก็ไปอยู่กับผู้ชาย
อ๋อไปอยู่กับผู้ชาย
และตอนนี้ผู้ชายก็จะทิ้งแล้ว
อ๋อถ้าผู้ชายทิ้งก็มาอยู่ที่วังปู่เลย
ก็เลยขับ
ไม่ค่ะอยู่ขวงหูขวงตามันเป็นอะไรจ้า
เอาก็โดนทิ้งแล้วก็มาอยู่ที่วังปู่ไง
ไม่ได้
ก็ก็เราไปก่อร่างสร้างตัวจน
รู้ไหม
ไม่ได้แล้วนะบ้านเราเนาะ
แม่
รถกับรถเราที่กับที่
จะยอมหนีอะไรง่ายๆ
แม่ย่าเหรอ
อ๋อของแม่ย่า
มาถึงเมื่อคืน
สมบัติเยอะเหรอโหดังนั้นก็ไม่ต้องทิ้งมานะ
ไม่อยู่ แบบมันหลงเลงแบบมาก็เห็นพี่น้องบ่คุยกัน
อ๋อ
ข่อยนั่งเมื่อคืนข่อยนั่งอยู่เงียบเงียบไม่เงียบคักแน่
เออแม่
อยู่หุ่นบ่ได้เงียบแบบนี้ได้รถแล่นอยู่ตลอดขนาดอยู่บ้านนอกบ้านนอกเด้
เออ
มาอยู่นี่
นั่ง
นั่ง
ไปสิ
อ้าพุ่น
ได้สิมาอยู่
เงียบบ่มีฮอดเสียงหยังสิมักมัก
เอา
เงียบคือจังแบบคือยังนั่งอยู่ภาษานี่แหม
เขามาถามมาไทยเลยบ่
บ่แม่นบ่ถามมาไทยคือดึกๆเงียบไม่เงียบคักแท้
อ๋อ
หึงแล้วดิจะอยู่หุ่นหึงแล้ว
อยู่หุ่นจักมันยังเสียง เสียงรถเข่ารถออกเสียง
ไม่หมู่บ้านที่ที่ที่อะไรเขาอยู่มันคึกคักนะเอาตรงๆนะมันอยู่ติดถนนเนาะ
ติดถนน
แล้วข้างๆเขาก็จะมีร้านไอโอโกโอเกะมีบาร์เบอร์อะไรเงี้ยนั่งชิลบรรยากาศดี ร้านกาแฟกาแฟ
หาเงินสะดวกมาอยู่หุ่นเนาะ
สะดวก
แล้วก็เฮ็ดแต่ปลาหั่นล่ะ
ถ้าพากันฮู้จักเก็บน่ะ
อืม
มีอยู่
อืม
ของข่อยข่อยเก็บ บักนึงกับใบออก ไป
อันลูกบ่
ทั้งลูกทั้งผัวเว้าพื้นมันเลยเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่เปิดเบิดเปิดเบิ่งนอน นอนบ่หลับ
อืม
มาเปิดกล้องบ้านเบิ่ง
อืม
โอ้กล้องในบ้านรถบ่เข้าบ้านรถเข้าบ้านเจ็ดโมงเท่าไหร่เขาก็เลยโทรเขาก็เลยโทรว่า ไปทำไมบึงพระ
อืม
รู้ได้ไงมันถาม
อืม
เออ กูรู้ก็แล้วกันว่ารถจอดอยู่บึงพระ ไปทำไม
แล้ว
มันห่างจากบ้านเยอะนะ
อืม
ไปเล่นไฮโล
อืม
เล่นไฮโลหรือไปหาหอยว่าสิว่า
เอาแล้ว
บ่แม่นแต่ข่อย
แล้วเนาะ
แต่ข่อยอยู่เขาก็แชทคุยกับสาวอยู่ตลอด
โอ้
ข่อยว่าเสมอว่า การกระทำสำคัญที่สุด
อืม
ทำแบบไหนจะได้แบบนั้น
อืม
อืม มันโอ๊ยปุ่งปุ่งคักงานปล่อย
ปล่อยเนาะ
ปล่อยแล้วแต่
ครับ
เขาอยู่เพื่อหลาน
อืม
หลานบ่หลานเราอยู่แบบครอบครัว
มาค่ะนะคะ เราก็ฟังยายอ้อยไปแล้วก็จะตำอะไรกินดีดูก่อน แม่ไป
แล้วครอบครัวของหนูมีใครบ้างเขาก็ถาม
ไปแล้ว ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปหรอก
ไหนก็ช่างมันเถอะ
เขาเคยมาด้วยใช่ไหม
ใคร
หลานอ่ะตอนนั้นใครมาด้วยตอนนั้นน่ะ
ที่ไปส่งตอนที่เราจะไปเหนือนั่นแหละนั่นแหละเจบอมกับลูกสาวคน
พวกหมูเลยมากเลย เทแบบ
ขวัญใจมีน้อย ไม่ได้ขวัญใจมีน้อยนะเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาจะไปอยู่ในเพจนะยายนะ
แต่มีน้อย
อยู่ที่วันไหนเนี่ย
ยังไม่นะ
แรกเออว่าจะไปต่อบ้านเดือก็งานเริ่มจะจ่อมาแล้ว ต้องกลับมาเคลียร์งานของนี้นะ เหมือนเขาจัดงานกาชาดของระดับอำเภอ แล้วเราเป็นประธานของตำบล แล้วที่บอกว่าเขาหนูก็ทำให้หน่อยไม่ได้เหรอ ทำไปทำมา เรา เราจะต้องไปหาสินค้าของเราไปวางเป็นสินค้าโอท็อปของระดับตำบลด้วยได้
ตำบลอะไรนะ
อยู่ตำบลคุยม่วง
คุยม่วงอำเภอ
บางระ
บางระกำพิษณุโลก
ตอนนี้ปลาร้าหนูกำลัง import
นั่น
ไหน
ทำอะไรปุ๊
ตำมั่วซั่ว ดูให้หน่อยหัวขาดไหม
ตัดหัวตัดหัวแล้วก็ไปตำไปเตรียม แบบนี้เขาทายทุกขั้นตอนการทำเนี่ยได้ปลามาแล้วต้องว่าตัดแบบนี้นะพอตัดเสร็จไปตำตำให้มันข้าวเดือด ขาวปุ๊บก็ตักออกมา
โรคไข่ก่อน
ล้างน้ำต้ม
ว่าต้มไข่ไปลิ้นลูกมึงบอกไข่
ล้างต้มแล้วก็ล้าง มันจังบ่มีหรอกหนึ่งไม่งอกสองไม่คาว แล้วเห็ดปลาร้า มันมีคนละคนละท้ายทุกขั้นตอน บัดนี้ผู้ใดสั่งสั่งปลาร้าข่อยบัดนี้นะ เอาผักเขือใส่ ใส่นี่ถุงล็อก
ไหนล่ะ ลุงป้าปลาร้านัว ปลาแดงใส่ตำ ปลาส้มใส่ยำ
ไกลมากเลยปุ๊กล้องพี่อะ
เราใส่สองสูตร
เห็นแบบ เห็นเงานางร
หนูก็เหมือนกัน
ำต้องค่ำๆจะตัดลงใหม่
สีแดงตำสีส้มแกง
นี่ตำแต่เมื่อไหร่ปุ๊ ตั้งแต่บ่าย
น่าจะตำของเขานั่นแหละมั้ง
เขียว เขียวละร้อยกิโลย้าย ตอนนี้น้ำกำลังไหลลงคลอง น้ำกำลังแห้ง มันขนาดนี้มัน แต่ว่ามันดื้อว่ะ
แซ่บพอ แซ่บนัว
รอชิมรอชิมแล้วเส้นขนมจีนเราหมดยัง
มีแค่นี้แหละ
ตับใส่ไปแล้วเหรอ
เออ
อ๋อ อันนี้มือเที่ยงนะฮะคุณผู้ชมมือเที่ยงตอนบ่ายสี่
สี่แล้วเหรอ
หืม
สี่โมงแล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่สี่เหรอ อ๋อสิบสี่สี่สี่ดูผิด
เอา
<laughs> สิบสี่สี่สี่ไม่ใช่บ่ายสี่
แซ่บแล้ว
จืดนิดหนึ่งนะบุ๊
เอาอะไรน้ำปลา
น้ำปลา ปลาร้าพอแล้ว โอเค ตักข้าวกินก้อนหิวแรงหิวแรง เมื่อวานกินตั้งแต่สี่โมง ห้าโมงมั้ง เอ้ย ทีมไฟปาล์มเขากินข้าวยังไฟปาล์มอ่ะ
เขาเอามาเอาเราเนี่ยตอนที่เรานั่งอยู่หน้าร้านนี่นะคะ